ชีวิตของคนเราทุกคนก็ต้องมีสมดุลระหว่างการให้แล้วก็การรับ ผมชอบถามบ่อยๆว่าตกลงแล้วเนี่ยแม่น้ำเนี่ยมันสุขสงบหรือมันทรงพลังคำตอบก็คือทั้งสองอย่าง แม่น้ำสุขสงบมากแต่ก็ทรงพลังมากซัดเซาะให้แกรนด์แคนยอนเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ถูกกัดเซาะนะครับโดยแม่น้ำโคโลราโดภูเขาตกลงว่าสุขสงบหรือทรงพลังก็ทั้งสองอย่าง พระอาทิตย์ก็ทั้งดูสุขสงบด้วย เวลาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแต่ก็ทรงพลังมากๆเลยสึนามิคลื่นนี่ฟังเสียงคลื่นนี่สุขสงบมาก แต่คลื่นสึนามิก็ทรงพลังสุดๆ เพราะฉะนั้นคนเรานะครับขอบอกอีกทีหนึ่งว่าธรรมชาติโดยเนื้อแท้ของมนุษย์เราเนี่ยมันคือทั้งสองอย่างมันคือสุขสงบและทรงพลัง มันคือให้และรับไปพร้อมๆกัน มันคือสิ่งที่เรียกว่าไดโคโตมีซึ่งดูเหมือนการขัดกัน แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ขัดกัน มันคืออันหนึ่งอันเดียวกันพ่อผมก็เคยบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความรักคือความเข้าใจ ผมเห็นด้วยเลยครับ ผมพบว่าหากเราเข้าใจโลก เราจะผ่านความเศร้าโศกอย่างสง่างาม หากเราเข้าใจผู้ตาม เราจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หากเราเข้าใจความรัก เราจะมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่น หากเราเข้าใจผู้อื่น เราจะมีความเกลียดชังน้อยลง หากเราเข้าใจการเงิน เราจะมีความสำเร็จที่มั่นคง หากเราเข้าใจมนุษย์ เราจะอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข และหากเราเข้าใจความทุกข์ เราจะมีชีวิตที่เบิกบาน